สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรนะคะพี่ ร้านอาหารเหนือณแพร่นะคะเจ้าของร้านเป็นคนแพร่เลย มาตามคำแนะนำของน้องซินดี้นะคะบอกว่าที่นี่ข้าวซอยอร่อยมาก เอ้าปลาหายไปแล้วอ่ะ
นี่
นี่น้ำเงี้ยวได้แล้วนะคะเมนูน้ำเงี้ยว นี่ เพราะเราเป็นคนที่ชอบ ทานน้ำเงี้ยวมาก ดูนะคะ ร้านอยู่ที่หัวหินค่ะ มาเลยนะคะ นี่เราให้ดู ชื่อร้านณแพร่ร้านก็จะอยู่ เยื้องๆกับประตูเข้า ทางเข้าวัด
น้ำเปล่าขวดหนึ่งนะครับ
ทางเข้าวัดเขาลั่นทม
หน้าวัด
อร่อยมาก รสชาติถูกปากมาก
มันไปโน่นแล้ว
คราวนี้อยากกินขนมจีนน้ำเงี้ยวรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน โอเคมากค่ะน้องซินดี้อร่อยมากเลย
อ๋อ ปลามันเข้าฝั่ง
ปลาหายไปไหนแล้ววะ
นี่มีฝั่งนู่นนู่น ฝูงหนึ่ง แต่ไม่เห็นหรอก ต้องเว้นแต่ซูม ก็ช่วงน้ำมันหนุนขึ้นเนี่ยปลามันจะว่ายฝั่ง หาของหานี่กิน
อร่อยมาก
มันค่ะ
ข้าวซอย
แมนแล้ว เอ้กับเจ้า ข้าวซอยเจ้า
พี่หนูอยากลองกินลาบเหนือด้วยอ่ะ ถ้าหนูกินไม่หมดห่อกลับบ้านได้เนาะ เอามาลองเลยอร่อยมากขนมจีนน้ำเงี้ยวก็อร่อย
กด
ข้างในก็อร่อยนะ ไม่ค่อยมีใครขายเท่าไหร่ เห็นลูกค้ามา
อะไรนะคะ
ลูกค้ามาก็บอกไม่ค่อยมีใครขายลาบคั่วแบบนี้ก็ชอบ
ใช่อร่อยมากเลยพี่มันเป็นแบบสูตรโบราณเนาะพี่เนาะ
ใช่
หอมอะของป้าหอมมากเลย ดู อืม อือฮึ น้องซินดี้มันชอบกินข้าวซอย
อร่อย
อืม